ทำได้เสาเฮือนนี่เสาเฮือนไผซั่น
ชาวเฮือนข้อย
โอ้ตั้งแต่ผัวท่านได้อันนั้นพุ่นบ่ตั้งได้จักปีแล้วนี่
โดย 6-7 ปีแหละ
โอ้ ตั้งกับผัวบ่ทันได้นั่นผู้ดีผัวโซ่แบบนี้บ่
แม่นมีแต่โซแล้วก็บ่ได้เฮ็ด
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบัดนี้
คาแต่ปัวเพิ่น
ก็เลยเป็นเสาหลักผู้เดียว
แม่น
พัดเป็นแต่ละมื้อเจ้าเฮ็ดหยังซะสู่ลูกสู่เต้ากินหาหยัง
ขุดจิเหล่าหาหน่อไม้ ได้แล้วก็ไปขาย ซื้อข้าวซื้อแนวอยู่แนวกินปันลูกกิน
ไปซุมื้อบ่บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนบ่
บ่ได้อยู่แล้วมื้อใด
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนมีหยังหาบหยังอันนั้น
หาบกระตา
โอ้มาแต่นาบ่
แม่มาตนา
โอ้โดยบ่ได้นอนนาบ่
บ่
โอ้หาบแม่นหยังคือมีแต่ใบตอง
บอนตัวนี้
โอ้ไปหยังบ่อันนั้น
กระหมู
โอ้ดุแท้เกี่ยวข้าวแล้วบ่
ทาง
โอ้โอ้โอ้
ผู้ดูก็บ่มีแล้วล่ะแม่นะ
ของหยังซั่นนั่น
ของเว้าได้
ฮะ
ของเว้า
ของเป้าโอ
เออ ผู้ดูก็บ่มีแม่น่ะไปนี่นี่ละ
้ โอ้โดยบ่มีลูกบ่มีหลานบ่ซั่น
นี่ก็เขาก็ไปเพื่อไปมันเนาะ
โอ้ อาป้าซั่น
<laughs> ของเขาโคเขา
อ่ะ โดยเนาะอ่ะมาพ้อกันกับสบุญมื้อนี้พี่น้อง
เอาจ้า เบื่อก็จะกินข้าวเพนมกันยังมี
โดยเนาะมาพ้อกันกับสบุญมื้อนี้มา อีกครอบครัวหนึ่งเนาะที่เห็นสบุญก็มาพบวันนี้เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งก่อนเห็นว่าทางเพิ่นนี่ ผัวตายว่าซั่นพี่น้องเนาะมีเป็นแม่หม้ายมีลูกอยู่3คนเลี้ยงอยู่ผู้เดียวว่าซั่นสบุญก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเนาะก็มีคน ทาง แนะนำมาว่ามีอีกครอบครัวหนึ่งว่าซั่น คือตาสงสารเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องว่ามีลูกอยู่3คนเดี๋ยวสบุญสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งนำกันไปถามไถ่เพิ่นเนาะเพิ่นอยู่จั่งใดเจนจั่งใด ได้ยินว่าทางผัวของเพิ่นนี่ตายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่าตายแต่โดนหรือว่าหากันนั่นเนาะไปพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลาสบุญสิพาพี่พาน้องเข้าไปทักทายสบายดีไปถามข่าวถามข่าวเพิ่นซะก่อนเนาะอยู่กินจั่งใดพี่น้องเอ้ยไปพ้อนำกันเด้อก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบุญเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันบัดมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดครอบครัวของเพิ่น โอ้พี่นะเป็น งัวไผสาลายโตแท้อันนี้ โอ้แปลกหูแปลกตา พอดีสะบุญผ่านมาทางนี้เนาะทางออกไปหน้าตัวเองกับแม่นพี่น้องสะบุญมาแต่พุ่นเลยสิไปเวหน้าไปรัดเอาลูก ครอบครัวของเพิ่น สบายดีเด้ออีหล่ะ
สบายดี
โดยสบายดี <laughs> โอ
ส่งน้องคือเปื่อน้ไปลูก จักดิไปเอามาที่ส่ง
เอา น้องซอง ตีโต ใส่อันนี้สบายดีเป็นบ่เจ้าวักล่ะ
สบายดีทุกสบายดี
สบายดีเด้อทุ
ผู้ยาสบายดีสบายดี
โดยเนาะโอ้แดดส่องแทบบาดนี่ โอ้ ตัวมันยังงัวเจ้าบ่นี่
<laughs> งัวข้าเจ้า
โอ้โดยอ่ะขออนุญาตเด้อเบิ่งนี่ไม้ซะก่อน มันยังลูกเจ้าบ่นี่
โดย
อายุเท่าใดอายุเพิ่น จักปี
ปีปลาย
ปีปลาย
โดย
อีหล่าเด้ค่ะอันนี้ก็ลูกบ่
9
แม่น
9 ปีซื้อหยังเจ้าอีหล่ะ
โดย ชื่อมะเหมี่ยว
มะเมียว
โดย
อ๋อมีลูกจักคนเจ้า
3
ใช้สาวผู้หนึ่ง
ไปเซเบ็ดแหละ
โอ้ไปใส่เบ็ดอายุจักปีผู้น่ะ
โดย 13
โอ้ผู้นั้นเป็นผู้ชายบ่โอ้ดุอยู่เด้ซะ
โดย <laughs> พอได้กินน้ำเพิ่น
ขออนุญาตถามเนาะทางเพิ่นนี่ซื้อหยังเจ้า
ชื่อหวัน
ซื้อวันอายุจักปีละ
36 ปีละ
36 ปี อยู่กับลูกนี่บ่
โดย
อันนี้เฮือนเจ้าบ่คือว่าเถียงนาเจ้า
<laughs> เงินน่ะ
เฮือนโอ้
โดย
โอ้เข้าโรงเรียนห้องใดอีล่ะ
ป.3
ป.3
โดย
โรงเรียนห้องป.3อยู่ในบ้านนี่บ่
แม่น
บักอ้ายก็เข้าบ่
บ่ได้เข้าเลย
บักอ้ายบ่ได้เข้าแล้ว
ยากนำเงิน
โอ้ยากนำเงิน <laughs> โอ้เพิ่นก็เลยไปหาใส่เบ็ดบัดนี้
แม่นเอาน้องให้แม่ไปหาเงิน หา
แล้วผู้นี้ผู้นั้นน่ะเอาน้องโอ้ให้ลงแต่ผู้เดียว
แม่น โดย
อ๋อ โอ้เป็นตาฮู้แท้ลูกเจ้าเนาะ
บ่ได้ให้เลย จดหมายบนมือก็บ่ให้
โดย
หามีแต่เจ็บแต่ไข้
มีแต่เจ็บแต่ไข้
โดยเป็นแล้วก็ปอดขึ้น
เป็นแล้วก็ปอดขึ้น
แม่นหากว่าไข้แน่
เดี๋ยวนี้เด้ซะ หากก็ไข้แน่ มักเป็นปอดบ่
แม่นน้อยหนึ่งเพิ่นก็ไข้น้อยหนึ่งเพิ่นก็ไข้คันเพิ่นเป็นแล้วเพิ่นเป็นหนัก เป็นแรงจน ติดผ้าติดแพรแล้วก็ได้เป็นนะ
โอ้
จนว่าสิเอาบ่ได้พุ่นล่ะ กินข้าวก็ยากอาศัยแต่ยา
บักหล่าเพิ่นอยากลงไปเล่นบ่
กิน อาศัยแต่ยาบำรุงให้กินจึงได้กินข้าวก็
อีหล่าเด้ลูกเรียนเก่งอยู่บ่เจ้า
โดย
อ่านได้แล้วบ่
ได้อยู่
ได้แล้วอ๋อ
ได้อยู่
ใครอยู่โรงเรียนใกล้เนาะย่างไปบ่คือขี่รถถีบลูก
ย่าง
ย่างเอา
อัน เอารถถีบไปแปะแล้วขี่รถถีบไปบาดนี้
ใช้รถถีบเจ้า อันนั้นบ่
บ่ คันสีเขียว อันนี้คันของอ้ายเรา
อ๋อ อันนี้เป็นเรือนของเจ้าตั้งมาได้จักปีแล้วนี่
โอ้ 10 ปลายแหละแต่เอากัน
จะเอากันบัดนี้อันขออนุญาตเนาะเข้าเรื่องเข้าราวก่อนพี่น้องเอ้ยผัวเจ้าอันเจ้าอยู่กับลูกสามคนนี้
โดย
บ่ได้อยู่นำมันพ่อแม่บ่ซะ
พ่อแม่อยู่ไกล
พ่อแม่อยู่ไกล
โดย
อ๋อพ่อแม่อยู่ไกลผัวเจ้าน่ะเสียบ่
เอา โดย
โอ้เพิ่นเป็นหยังอะน่ะเพิ่นเป็นโรคหยัง
กระเพาะซอด
กระเพาะซอด
โดย
อ๋อเพิ่นเสียได้จักปีแล้ว
ปีปลายแล้วเด้
ปีปลายแล้ว
โดย
อ๋อเจ้าก็เลยอยู่เรือนหลังนี้
ยังพาลูกอยู่
อ้าวเจ้าน่ะบ่ได้อยู่บ้านนี้บ่ซะ
บ่ เฮาเป็นคนบ้านอื่นมาเอาผัวบ้านนี้
โอ้เป็นคนบ้านอื่นบ้านใดบ้านเกิดเจ้า
ผู้เพิ่นบอกเพิ่นติ้วแขวงคำม่วนพู้น
ไกลบ่จากพี่ไป
ไกลค่ารถก็ขี่รถ
ไปทางเท่าใดค่ารถ
ทางขึ้นเวียงพู้น
อ๋อ
ค่ารถก็เมือฮอดสองห้องน่ะก็100,000แล้วก็เข้าบ้านอีก
อ๋อ
ขี่รถสองต่อ
ฮอดก่อนเวียงบ่
แม่นฮอดก่อนเวียง
ข้อยบ่เคยไปทางนั้นจักเทื่อข้อยก็ได้
ทางขึ้นเวียง
ขามานี่เคยเมือบ้านอยู่บ่
หลายเทื่อแล้วจนนับบ่ฮู้แล้ว
อ๋อค่าผัวเสียนี่เมือแล้วบ่
ยังบ่ได้เมือยัง
อีหล่าได้เคยเมือบ้านแม่ใหญ่อยู่บ่
เคย
หาค่ารถแพงเนาะ
ค่ารถแพงเดี๋ยวนี้
อ๋อหลังจากผัวเสียแล้วก็อยู่กับลูก
โดย
ปู่ย่าเจ้าเดะซะ
เพิ่นก็อยู่นำลูกเพิ่น เพิ่นเฒ่าแล้ว
เจ้าก็เลยอยู่นี่
แม่นพาลูกอยู่
อยู่อันนี้เป็นดินของผัวบ่
โดย
อ๋อกว้างเติบอยู่เดะนี่เนาะเจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่มีนาเฮ็ด
บ่มีนาเฮ็ด
ขายเฮ็ดนำเพิ่นเบิดแหละ
อ๋อขาย
โดย ขายปัวเพิ่น
ปัวเพิ่นป๊าดโธ่จนเบิดไร่เบิดนาก็ยังบ่เซาบ่
โดย
อันนี้เจ้าอยู่นี่อันนาไผซะข้าวเขียวอยู่นี่
นาคนใกล้กันนั่นแหละ
แล้วเสาเรือนนี่เสาเรือนไผซั้น
ชาวเรือนข้อย
โอ้ตั้งแต่ผัวทันได้อันนั้นพู้นบ่ตั้งได้จักปีแล้วนี่
โดย 6-7 ปีแหละ
อ๋อตั้งกับผัวบ่ทันได้อันนั้นพอดีผัวโซบัดนี้บ่
แม่นมีแต่โซ่แล้วก็บ่ได้เฮ็ด
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบัดนี้
คาแต่ปัวเพิ่น
ก็เลยเป็นเสาหลักผู้เดียว
แม่น
แต่ละมื้อเจ้าเฮ็ดหยังซะสู่ลูกสู่เต้ากินหาหยัง
ขุดจิหล่อหาหน่อไม้ ได้แล้วก็ไปขาย ซื้อข้าวซื้อแนวอยู่แนวกินปันลูกกิน
ไปซุมื้อบ่บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนบ่
บ่ได้อยู่แหล้ว มื้อใดบ่ไปก็บ่ได้กินเนาะ
อ๋อบัดลูกชายก็ไปหาใส่เบ็ดบ่ได้มากิน
โดย
อ๋อทางอีหล่าเด้ซะลูก
อันมื้อพักเฮาก็เอาเนาะ
มื้อพักแล้วเอาน้อง
โดย
ดุอยู่ลูกเจ้าก็เนาะผู้อ้ายก็ได้
ไปได้ ลุงเพิ่นจ้างไปเฮ็ดก่อสร้างนำก็ไป
12 ปี
13
13 ปีสอนบ่าวแล้วเนาะ
เมื่อ กำลังสอนบ่าว
อ๋อ หากก็บอกง่ายฟังความอยู่บ่
ก็พอได้ย้อนเพิ่นแหละ
อ๋อพอได้เป็นแทนพ่อเนาะ
แม่น ส่ำว่าเป็นเสาหลักให้แม่แล้วเพิ่นก็ได้นะ
พอได้ช่วยแม่ว่าซั่นซะ
แม่น
โอ้อันนี้เรือนชานของเจ้าเนาะ
โดย
อันนี้เรือนครัวบ่
โดย
อันนี้ต่อออกแต่ผัวทันได้เสียพู้นบ่
เราหาเงินมาได้เราก็ต่อออกมาเองอันนี้ค่ะ
อ๋อหาเงินออกมาได้แล้วก็ต่อเอง
โดยซื้อสังกะสีแล้วก็
ต่อออก
ให้หมู่มาเฮ็ดช่อย ให้หมู่มาเฮ็ด
อื
หาหมู่มาเฮ็ดช่อย
ม ผัวเสียแล้วก็อยู่นี้กับลูก
โดย
พ่อปู่ย่าอิหยังพี่น้องทั้งผัวเพิ่นก็ดีนำอยู่บ่
โดยเพิ่นก็ดี
อ๋อ
โดยเพิ่นดีเพิ่นก็เบิ่งก็แยง ลูกเต้าเราช่อยเราอยู่
อ้อ ก็ยังไคอยู่เนาะ
โดย
คันเพิ่นบ่นั่นเราก็อยู่นำบ่ได้แหล้วเนาะ
เจ็บไข้ได้ป่วยเพิ่นก็เบิ่ง
อืมช่วยกันเนาะ
<coughs> โดย
อาเอาล่ะขนมมาลูกมา
ขอบใจเพิ่นนะ
ใจ โดยๆอืมพู้นน่ะลูกเพิ่นก็ได้พู้อืม
ไข้ยาแล้วก็ไป คันไข้เนี่ยโอ๊ยเขาบ่ออกแต่บ่อนอนนี่
อ๋อ
บ่ออกแต่ผ้าห่ม คันดีแน่แล้วก็ไปแน่นะ
อ๋อ
กินข้าวยาก
โอ้เนาะหากเดินเพิ่นก็กว้างอยู่เนาะขายเบิดติขายนายังเท่าเดินนี้บ่
โดย ขายแต่ค่าปลูกข้าวลงไปแม่นเบิดแล้วขาย
โอ้อันนาเจ้าบ่บ่นี่แต่กี้นี่
โดย
อ๋อ
9 ไร่นา8 ไร่9 ไร่
โอ้นาแปดเก้าไร่
โดย
ขายเท่าใดนี่แปดเก้าไร่นี่
โอ้ยก็บ่ได้แพงดอกเนาะ ของเขาขายกะทันหัน เพิ่นโซแล้วก็ขายนะบ่ได้แพง
อื มขายแล้วก็ปัวเพิ่น
น้อยปัวก็
บ่เหลือเลย
จนบ่เหลือ
อื
ก็ยังบ่ดีนำเรา
ม จักส่ำใดเนาะเป็นกระเพาะซอดติ
โอ้ย เป็นหนักเป็นแรง
อืม ไปหาม่ามหาหมอก็มัน คันฮอดมื้อแล้วเงินถมใส่เท่าใดก็บ่ยังเนาะ
แม่น
จนเบิดจนดับจนวายพู้นแหละ
มันบ่ได้เหลือหยัง
อืม เจ้าใช้สห้องน้ำเจ้าบ่ได้มีบ่
บ่มีใด
บ่มีห้องน้ำ
บ่
อ๋อน้ำใช้เจ้าเด้ซะ
ก็มีอยู่
โอ้มีแต่น้ำใช้แต่ห้องน้ำบ่มี
โดย บ่
เพราะว่าใกล้ป่าเนาะ <laughs> อีหล่าบัดปิดท้องกลางคืนเด้ให้ลูกไปทางใด
<laughs> ก็
กุดกุมกิ
ขุดคุมเอาโอ้โอ้
อยากได้แหละมันยังมันบ่ได้เนาะ
อืมพ่อบัดมาเสียก่อนเนาะ คันคือพ่อยังอยู่นี่ก็สิ
แม่น
บ่ได้ก็จักหน่อยแหล้วเนาะค่อยเฮ็ดค่อยหาไป
โดย แม่น
ตอนเพิ่นยังก็เฮ็ดนาอยู่เนาะเจ้าก็
ก็เฮ็ดอยู่ก็
เพราะว่าถึงสิบ่หลายเราก็เฮ็ดพอได้กินเนาะ
แม่น
นาก็7-8ไร่แม่ย่าบ่แบ่งให้
โดย
อื
ย่าปันให้ลูกชายเพิ่น
ม อ๋อ เพิ่นปันให้ลูกชายเพิ่นเนาะ โอ้พ้อแต่บ่พ้อลูกชายเพิ่นซ้ำ
บ่ค่อยได้อยู่ดอกเพิ่นบ่ให้ถ่ายเพิ่นอาย
โอ
ไผ้มาเพิ่นก็บ่ให้ถ่าย
อืม
เพิ่นไปลี้โลดคันมีคนมาเพิ่นไปโลด
เออๆบ่ทันได้ลึงเด้ลูกชายข้อยก็อายคือกัน
บ่กล้าเด็กน้อยกำลังอายเนาะ
อืม อีหล่าเด้ซะบ่อายบ่เจ้า
บ่
ตั้งใจเรียนหนังสือเด้อล่ะเด้อ
โดย
ตั้งใจเรียนหนังสือไปแต่ละมื้อได้เงินมื้อจักพันแม่ให้เจ้าลูก
มื้อ 2,000
มื้อละ2,000ไปซื้อกินหยังมื้อละ2,000
ซื้อขนม
ซื้อขนมโอ้มื้ออื่นน่ะบ่ต้องซื้อเด้อขนมน่ะข้อยเอามาฝากล่ะ <laughs> ไปขุดจิหล่อแต่ละมื้อได้มื้อหนึ่งเท่าใด
ลางมื้อก็40ลางมื้อก็30อีงตามมื้อ
แต่ไปคุมื้อแม่นบ่
ไปคุมื้อ
ได้มาได้ซื้อข้าวบัดนี้บ่
โดย
ข้าวโลหนึ่งเท่าใดเดี๋ยวนี้
15
15,000
โดย
เอ้ยเบิดบ่มื้อละโลสามแม่ลูก
ก็ประมาณนั้นแหละประมาณมื้อละโล
แล้วก็เนาะสู้ไปเฮ็ดจั่งใด
โดยเพิ่นจะรอหาหน่อไม้เพิ่นจ้างอะไรก็ไป
ไปหาเกี่ยวข้าวจ้างอยู่บ่
ก็ไปเพิ่นจ้างน่ะไปเบิด
อ๋อๆๆมื้อหนึ่งเท่าใดเขาจ้างอยู่ทางนั้น
ไป ยังบ่รู้เด้ปีนี้จักเพิ่นสิจ้างแนวใดยังทันได้ไปข้าวก็ยังทันได้สุกหลาย
ทันได้ไปบ่ปีนี้ ไปบ่ทางนาข้อยบ่ข้อยสิจ้าง
ไปหลิน ครับ
ไกลบ่
นาเจ้ารู้จักบ่นาแม่นางอันนี้นางเปนี่
เออรู้
ใกล้หั้นแหละนาข้อย
เออชื่อนาหยัง
บอกว่าไสนาอัน นาแม่บ่เท่สิ
แม่บ่เทเนาะอันแถวนาอัน
ข้อยรู้จักแม่น
ตะลุงรองอิหยังเขา
แม่นแม่นๆนั่นแหละแถวนาลุงรองเจ้าไปฮอดนาลุงรองเจ้าถามเห็นนาข้อยเลยแปะกันนั่นแหละ
เจ้ารู้จักเบิดเออ เออเออๆๆเราก็ไปโลกาแถวนั้นเราก็ไปอยู่
ข้อยสิเกี่ยวมื้อวันอาทิตย์แต่หากเบิ่งฝนก่อนยันมืดฝนละ
เออ แม่นแหละคันคน
ย้านมันนั่น
ก็อยากจ้างอยู่หาค่าฝนเนาะค่าพังเบิ่งฝน
แม่นๆเพราะว่าข้อยสิลงมือมื้อวันอาทิตย์
เออ
แถวนี้เพิ่นจ้างเป็นมื้อหรือจ้างเป็นพรแต่เก่า
ส่วนหลายก็มีแต่เป็นพรปีกายนี่ค่ะยังบ่รู้ว่าปีนี้เพิ่นสิจ้างแนวใด
อื ม อือๆๆ อ๋อ
ไปอยู่แถวนั้นหั้นเขาก็ไป
เดี๋ยวฮอ ดมื้อมันก่อนเดี๋ยวข้อยสิมาบอก
โดย
เพราะว่าวันอาทิตย์นี่สิลงมือวันอาทิตย์นี่
<laughs> นะพอดีอันรถเพไปสิแปลงรถจักร
แม่นพอได้ขี่ไปหา
แม่นมันไกลเดะ
พอได้ขี่ไปหาเลาะรับจ้างเกี่ยวข้าวเนาะ
แปลงเทื่อหนึ่งเลยเบิดเงินเป็นแสนก็มาเพอีแหละหยังว่าจัก
มันเป็นหยังติดบ่ได้บ่
เป็นนำอิหยังเลยจั่งให้ช่างเบิ่งให้อิหยัง
เออโยกไปเด้เรือนสร้างหั้นติดอันนั่นหั้นเด้ เป็นนำหัวเทียนบ่อะ
อยู่บ้านเรานี่น่ะ บ่ได้อยู่ช่างอันนี้แหละแปลงนะ
บ่ได้สร้างแปลงบ่ได้สร้างแวงนี่บ่
ช่างแหว่งหั้นแหละ
โอ้
แปลงเพิ่นมาขี่บ่ได้ฮอดอาทิตย์ซ้ำ
ตายก็แล้ว
ตายเขาหลอกอีกแล้วหยังว่า
อ้าว บาดนี้สิเอาไปทางใดบาดนี้ไปสร้างใดบาดนี้
ตายก็มา หาคนเรือนใกล้นี่แหละเบิ่งให้วะ
โอ้ให้เพิ่นเบิ่งให้เนาะหาเพิ่นเนาะ
มันยากอะนะไปแปลงก็
อื ม
เงินเนาะอันนี้บัด
โดย
เงินเรือนใกล้กันเพิ่นเว้ากันง่ายนะ
หากเพิ่นก็ดีนำเด้อก็บอกคนเรือนใกล้
เพิ่นก็เบิ่งก็หยังแม่น
โอ
นี่
้
รถถีบลูกก็ให้เพิ่นแหละเบิ่งให้นะ
โอ้จักว่าบ่าวนี่รู้จักบ่
เออ
บ่าวแพนนี่บ่
แม่น
โอ้ข้อยรู้จักเพิ่นอยู่เด้อบ่าวแพนนี่ก็ได้
<laughs>
อ๋อ
เพิ่นก็แปลงรถถีบลูกให้2คันน่ะขี่มาบ่ได้เป็นเดือน2เดือนแล้วถิ่มไว้ว่ามาแปลงให้พอได้ขี่มาหาย่าว่ะ
โดยๆ ว่าสิเอาเงินให้อีหล่าไว้ไปซื้อกินเด้อ
อ้าวลูกน้องคือจับมีดบัดนี้
ว้ายไปอีหล่าเอาน้องก่อนลูกไป
ขอเอาเด้อ
โอ้ยโหไปเอาไว้ใช้อันนี้
<laughs>
อืม เอาเชื่องไว้อีหล่ะเอายับมาพี่ลูกยับมาพี่ยับมาพี่ล่ะ
หันเดหันเดหันเดเอาไปเหน็บไว้
อ่ะเดี๋ยวข่อยสิเอาเงินมาให้เจ้าซื้อกินโรงเรียนเด้อ มานั่งอยู่ลูก อ่ะ นั่งลงลูกอ่ะไปซื้อกินโรงเรียนนบมือกันลูกนบมือเวลาเอาเงิน
ขอบใจแล้วแม่นบก็ลูกนบนะ
ใจ
โดยตั้งใจเรียนเด้ออีหล่ะเด้อ
โดย
เอาเงินไปซื้อกินโรงเรียนอยากกินข้าวเปียกข้าวปากก็ซื้อกินมีบ่เพิ่นขายใกล้ๆโรงเรียน
โดย
เพิ่นขายแนวใดนะ
ขาย ถุง2,000ถุง3,000ถุง 4,000 5,000 ก็มี
โอ้ แม่นได้ฮ้านนั่นเพิ่นเฮ็ดใส่ถุงให้นักเรียนเพิ่นดุเฮ็ด
แม่นเพิ่นขายเด็กน้อยได้อะนะฮะ
แม่นแม่นเพิ่นเอาใจเด็กน้อย
2,000 1,000 เพิ่นก็ขายได้
อยากข้าวเปียกก็ซื้อกินได้ละเด้อ
โดย
ซื้อหยังเกาะ มะเมียว
มะเหมี่ยว
โดย
มะเมียว <laughs> น้องมะเมียวพี่น้องโอ้พอดีเป็นตาฮักเนาะพอมาจากไปซะก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินแห้งลูกซับ
อืม
สู้ๆไปเนาะเฮาเป็น
โดย
แม่เลี้ยงเดี่ยวก็แม่นดีทอยังมีลูกชายเนาะ
แม่นดีแต่ว่ายังได้ลูกชายเป็นกก
พอได้พาเฮ็ด เนาะดีทอมีลูกชายสั้นแต่พอแห้งเนาะ
ยังได้ค้ำแม่แม่น แม่น ผู้หญิงมันก็บ่คือผู้ชายเนาะ
แม่นแม่นเด็กน้อยผู้ชายอยู่นำก็อบอุ่นได้
อืม แม่นเพิ่นไปการหน่อยหนึ่งก็คือว่ายังเย็นเลยแม่น่ะโอ๊ยมื้อใดสิมาเด้ไป
โอ้
ปาแม่ไปการนานมา เพิ่นมาเอ้าคือไปเถิงแท้แม่
อาย้านเนาะ
ไปยังเหิงก็ดอแม่ว่า
เออเพิ่นไปกับหมู่บ่
แม่นลางเทื่อเพิ่นก็ไปฮอด11โมงเนาะ
ก็ระวังแต่แนวเดียวเนาะเด็กน้อยซุมื้อนี้ย้านแต่โตอันนั้นแหละติดหื้อติดยานั่นระวังที่สุด
แม่ก็บ่อยากให้ไปแม่น แม่น อืม แม่นนั่นแหละจังว่า บ่อยากให้ไปละ
เพิ่นก็บ่ได้มีทางแบบอันนั้นบ่
บ่เพิ่นก็ฟังความอยู่คุมื้อนี้เนาะ
โอ้ เพราะว่าพ่อเราก็บ่มี
ต่อไปจักสิแนวใดหั้นนะ
นี่แม่นซะเดี๋ยวนี้ก็ไคอยู่
คุมื้อนี้คือว่า8โมงนี่เฮาให้นอนก็นอนบ่เล่นโทรศัพท์นะคันเฮายังเว้าได้บอกได้อยู่คุมื้อนี้หั้น
โอ้ โดยๆ
ต่อไปยังบ่จักเนาะนะฮะแล้วแต่
ดี ซะเดี๋ยวนี้ก็ยังไคอยู่เนาะ
เดี๋ยวนี้หั้นคือว่าดีหลายแล้วเดี๋ยวนี้หั้นนึ่งข้าวเฮ็ดกินสู่แม่กินก็ได้
บ่เพิ่นก็สิคิดว่าพ่อบ่มีก็อยากสิช่วยแม่
แม่น
เนาะก็สิแบบนี้แหละ
เวียกในไสก็เพิ่นก็อยากไป
อื
ถามป้าถามลุงเด้อแม่เฮาสิไปเฮ็ดเวียกเพิ่นก็ไปหลายเทื่อเพิ่นไปแล้วไปนำ
ม อื ม
คนในบ้านเอาเพิ่นไป
แล้วพอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวเนาะ
คะแนนมีเพิ่นมีคนมาบอกแล้วไปโลด
โอ
ไปเปลี่ยน้แม่ว่าแม่เมื่อย
อ๋อ
แม่ก็อยู่เรือนเอาน้องคันเพิ่นไปนะ
อืม ผัวเพิ่นตายได้ปีกว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นน่ะบ่
เฮ็ดตั้งแต่อัน
อ๋อแต่เพิ่นเสียพู้นแหล้วเนาะ
แม่นแต่ 3
อายุได้จักปีตอนเลาเสียน่ะ
40
โอ้เลาหลายกว่าเจ้า
แม่น
อืมเบิ่งๆขออนุญาตเลาะเบิ่งแข้งเพิ่นไปลูกมานั่งย่างมาทางพี่พาข้อยมา
<laughs>
โอ้เรือนชานเพิ่นเด้อ ตั้ง10กว่าปีแล้วติ
ไปเรียกเจ้าของพี่
ตั้งแต่มาอยู่
แต่เพิ่นยังอยู่
โดย
คนบ่ฮู้ว่าบ่
หัวพายางกั้งไว้ข้างใน
เบิ่งเด้ออนุญาตเข้าย่างเบิ่งทางในเรือนเพิ่นก็
เออ เงินก็หก
กระซุ่มบ่แล้วเนาะเฮ็ดกินหยังมื้อนี้
อันต้มหน่อไม้หั่นน่ะ
โอ้นี่เด้
เตาก็
นี่บ่มากินรอเพิ่น
<laughs> เออ
บ่นี่เด้เพิ่นได้กินแรงบ่ตัว
กินแล้วก็บ่ได้หลายได้มื้อนี้ เราบ่ได้ไปขายซ้ำ
ได้บ่ได้กินเนาะ ใส่ฟืนบ่เจ้าน่ะ
ใส่ฟืน
ยังต้มยังซะ
ต้มหน่อไม้
เจ้าก็ใช้ไฟฟ้าอยู่บ่
ไฟตั้งแต่ อยู่นำกันกับเพิ่นหาได้แล้วก็เข้าไฟแต่กี้นะ
โอ้นี่ยังดีโทมีไฟใต้เนาะ
เฮ้ยมีไฟกับน้ำแค่
ยังดีอยู่
พอแต่ยังมีนะ บ่มีเงินอยู่ก็ย้าเนาะคือแต่กี้นะขอได้ไฟกับน้ำ
แม่นพอได้ไฟพอได้เห็นหุ่ง
โดย
โอ้ตอนอยู่นำกันโอ้ผู้ถงหน่อไม้เพิ่นก็สิเมิดแหน่จักหน่อยเนาะ
เมื่อได้เงินครัว
ครอบครัวเพิ่นก็ได้ มาสู่ซนต่อไปเฮ็ดจังได
โดย
ต้มหน่อไม้ไว้กินบัดนี้
ต้มหน่อไม้กินกับป่นจิหล่อ
โอเค ไปหาฟืนแล้วบ่นี่หามาเองบ่
ฟืนก็หาเอง <laughs> มีแต่แนวหาเองเลยเนาะคนผู้เดียว
หาเองหาบมาบ่
หนูเอาในห้วย
อ๋อ แล้วพี่น้องในบ้านนอกบ้านนาเฮา
เลย
เนาะอีหละเนาะ
โดย
ลูกสาวเพิ่นก็ได้ไปแต่บอกฟังความอยู่ลูกสาวเจ้าก็เนาะ
<laughs> จากไรบันใหญ่
เบิ่งเลาะเบิ่งเสาเฮือนเพิ่นก่อน
เลยเลาะด้วย
โอ้นี่ตั้งได้หลายปีแล้วติ
<laughs>
จักห้องนี่สองห้อง
สองห้อง
เก้าต้นบ่นี่
โดย
โอ้เก้าต้นนี่ย่างแล้วพี่เจ้า โอ้น้ำเพิ่นอยู่พุทางไกลดินี่ เสาเฮือนเก้าต้น แอบไว้ นี่แต่ว่ามีเดินกว้างเนาะ
โดย
แม่นเบิดบ่เดินเจ้า ถ้าถึกบ่มีเดินพอแห้งเนาะแห้งกระเทกแล้วผัวบ่มีเพิ่นยังบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
<laughs>
ก็ตั้งได้หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
คือเราอยู่เนี่ยก็คือสิได้ก่อเอวก่อหยังแล้วเนาะ
แม่น
สิเด้สาวเฮือนเราสองห้อง งัวผู้ใดจะมาเลี้ยง
ว่าน ก็เจ้าเฮ็ดนาหญ้าหั้นเด้
โอ้นี่ค่ะนาเจ้าเนาะค่ะอันนี้เนาะ
โดย ก็เจ้าเฮ็ดนาอัน พุหญ้า
เอาสิ กลับแต่ก่อนมันสั้นก็มีโอกาสสิแวะมาใหม่เด้อมื้อนี้ข้อยสิกลับก่อนสู้ๆเด้อ
โดย โดย
จั่งใดก็สู้ๆเนาะมัน ก็หลายคนเฮาก็แบบนี้แหละแต่ว่ายังดีแต่ว่ามีลูกชายเนาะ
โดย
คอยอดคอยทนไปย้านแต่กกตาลเด้อข้อยไกลเฮือนเจ้า
จังนั้น
กกตาลเจ้าบ่อันนี้
ลงอยู่ทึมๆอยู่
โอ้เจ้าคือบ่ตัดออก
ได้ลงแล้วก็คือสิมันสิทะลุนะจังว่าหยังวะ
ข้อยคิดย้านมันหักทับเฮือนเจ้าเดะนี่
จะให้เขาเจ้าออกให้อยู่ก็ต้องเงินเลยเนาะจึงเอาออกได้
แม่นๆไปปลุกเฮือนใกล้โพดหรือว่ากกตาลมันเกิดนำก้นบ่
อ้าวอันแต่ตอนนั้นมันก็ยังบ่ทันได้ใหญ่
อ๋อ
เฮาน่ะจะทันได้มาเนาะอันตอน
แบบคิดบ่ทันนะเนาะ
เฮาน่ะบ่ได้มาตอนเพิ่นเฮ็ดหั้นนะของเอากันแล้วก็เพิ่นว่า อย่าให้ไปอยู่ว่าเฮาแบบ
อ๋อเจ้าน่ะเพิ่นแต่งมาเรือนบ่
เพิ่นบ่ได้แต่งมาเฮามานำผัวนะเฮามา
โอ้แบบมาอยู่ไสมาอยู่นำเพิ่นซื่อก็ได้
อยู่ แม่น
คะแนนฮักกันแพงกัน
แม่น
คันมาอยู่นำกันแล้วผัดบ่มั่นบ่แก่นเนาะผัดจากกันแบบนี้
แม่น แม่น
ก็อย่ามันเพิ่นก็ยังได้ปะบ่อนอยู่บ่อนเซาให้เราอยู่
<chuckles> โดย
มีแต่อยู่กับลูกกับเต้าไปเนาะสู้ซนไปแต่ละมื้อ
โดย คิดว่าบ่มีแต่เฮาผู้เดียวเนาะเบิ่งก็หลายคนก็ยังมีคือกันกับเฮาล่ะคิดใส่เพิ่นผู้ทุกข์นะเฮาก็บ่คิดใจเพิ่นผู้มี
แม่นๆ โดย เจ้ายังดียังเฮืองเจ้ายังมีเดินบ่อนอยู่ผู้ลางคนทางข้อยไปนั่นดินก็บ่มีเรือนก็บ่มี
อืม
อาศัยคนอื่นอยู่เพิ่นไล่หนีมื้อใดก็แล้วทางอื่นน่ะอันนี้เจ้ายังว่ามีดินของ
แม่นนะ
มีมูลของผัวปู่ย่าเพิ่นแบ่งให้
โดยก็อยู่นำลูกแหละเพิ่นว่าให้ลูกเนาะก็ว่าลูกอยู่อะ
เนาะ อ๋อ
คือเฮาอั่นเอาผัวมาอยู่ก็อยู่บ่ได้ซี้นะ
เพิ่นว่าบ่
แม่นกฎหมายของเพิ่นมันก็เป็นแบบนั้นเพิ่นว่าแบบนั้น
อ๋อๆคันเราอยู่กับลูกอะอยู่ได้ถ้าเรามีผัวใหม่แล้วบ่ให้อยู่
แม่น บ่ได้เพิ่นอยู่บ่ได้เพิ่นว่านะ
เพราะว่ามันเป็นดินของผัวเด้
แม่นเป็น
คันอยู่นำลูกอยู่ได้
พาลูกอยู่
อือๆอยู่นำลูกแล้วคือได้เนาะ
โดย
อือๆๆอาอยู่ไป
บ่ได้คิดดอกอันนั้น
เออๆยังบ่ได้คิดดอกยังคิดเนาะ
เรื่องอยากเอาผัวเนาะลูก <chuckles> ลูกก็ยังน้อยอยู่
อือยังบ่ได้คิดหยังเนาะ
ย้าน เขารับเราบ่ได้ดอก
ยังคิดฮอดบ่เซาอยู่เนาะ
แม่นคิดแนวใดก็ยังต่ำอยู่
อืมซาเดี๋ยวนี้บ่ได้คิดหยังเนาะ อือๆ
บางมื้อก็คิด
อือ
มื้อเราเมื่อยมื้อเราท้อมื้อลูกบ่อยู่ดีเนาะ เราบ่มีไผเป็นกำลังใจให้เรานะ
อือๆๆอืม
ก็คิดเนาะ มันอยู่ดีมีแรงก็ก็บ่เป็นหยัง
ก็ไคแหน่ยามลูกเจ็บเป็นพู้นแหล้วเนาะ
แม่น
บ่ให้ก็น้ำตาออกเองคือเว้าหั้นแหละ
เราคนผู้เดียวนะ
แม่นๆๆอะสู้ซนต่อไปหั้นนะเอออะซั้นข้อยสิกลับก่อนเด้อไว้มีโอกาสสิแวะมาใหม่เด้อ
<chuckles> โดย โดย <chuckles> สบายด
โดยๆอะสบายดี
ี
กลับก่อนเด้อ ตั้งใจเรียนเด้อลูกเด้อ
โดย
โดยอะสบายดีลูกกลับแล้ว
สบายดี
ลูกสาวเพิ่นก็เป็นตาฮักเนาะ อือๆๆอะกลับก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้โอ้เรือนซานเพิ่นก็ได้เนาะมายามค่ำพี่น้องเอ้ย อะสำหรับคลิปนี้สบุญศิลาพี่ลาน้องไปสะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเนาะขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณาและคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วฝากคุณแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อถ้าว่าสบุญเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดี